คุณเคยต้องประหยัดค่าใช้จ่าย ด้วยการแลกห้องเช่าราคาถูกกับความรู้สึกไม่สบายใจไหมครับ และจะทำอย่างไรเมื่อห้องที่คุณอยู่มันโทรหาคุณได้ กลางดึกของคืนวันพฤหัส กิติ ชายหนุ่มวัยทำงาน นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าในห้องเช่าราคาถูกชั้น3เขาเพิ่งย้ายมาได้ไม่กี่วัน เพราะที่นี่ราคาถูกกว่าห้องอื่นถึงครึ่งหนึ่ง ห้องที่เล็ก อับชื้นเล็กน้อย แต่มีสิ่งของจำเป็นครบครัน แม้ตอนที่เจ้าของหอยื่นกุญแจให้ จะพูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆ และสายตาที่มองตรงไปที่โทรศัพท์บ้านเก่าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เจ้าของหอพูดว่า
อย่าเผลอรับโทรศัพท์ตอนหลังเที่ยงคืนนะ
ตอนนั้นกิติแค่หัวเราะ เขาคิดว่าเจ้าของหอคงแค่พูดเล่น ไม่ก็พยายามสร้างบรรยากาศให้กับตึกเช่าเก่าๆของตัวเอง เสียงนาฬิกาบนผนังดัง ก่อนจะเปลี่ยนเป็น 03 03 ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์บ้านเก่าที่เขาไม่เคยแตะต้อง โทรศัพท์แบบหมุนสายสีครีมซีดเครื่องนั้น มันก็ดังขึ้น กิติสะดุ้งเฮือก เก้าอี้ไม้ที่เขานั่งอยู่ล้มลงไปด้านหลัง เขาพยายามทำความเข้าใจ ใครจะโทรมาหาเขาตอนนี้ และที่สำคัญที่สุด เบอร์นี้มันเป็นเบอร์เก่าที่เขาไม่เคยบอกใครด้วยซ้ำเขานิ่งฟัง เสียงเรียกยังดังต่อเนื่อง เสียงที่ดังแทรกความเงียบของห้องเข้ามาอย่างน่ารำคาญ ความอยากรู้เริ่มเอาชนะความกลัว กิติค่อยๆลุกขึ้น ยื่นมือที่สั่นเทาไปหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหู เสียงซ่าๆเล็กน้อย ตามด้วยเสียงผู้หญิงที่ฟังดูเหมือนมาจากที่ไกลแสนไกล เสียงกระซิบว่า
กลับมาหาฉันสิ ที่นี่มันเหงาเกินไปแล้ว
เสียงนั้นเบา แผ่ว ราวกับมาจากอีกโลกหนึ่ง เสียงผู้หญิงที่สั่นเครือคล้ายกำลังร้องไห้อย่างหนัก กิติรีบพูดกลับด้วยความตื่นตระหนก
คุณโทรผิดแล้วครับ ผมไม่ใช่คนที่คุณตามหา
แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆที่ไม่ได้มาจากปอดของมนุษย์ และเสียงคล้ายน้ำหยดจากปลายสาย เสียงหยดน้ำที่ฟังดูเหมือนหยดลงบนพื้นไม้ในห้องนี้เอง กิติขนลุกทั้งตัว เขาวางสายอย่างแรงจนโทรศัพท์กระแทกกับฐาน แล้วรีบก้มลง ดึงปลั๊กโทรศัพท์ออกทันที เขาโยนปลั๊กที่ดึงออกมาทิ้งไว้บนพื้น เขาหอบหายใจ พยายามสงบสติอารมณ์ เขาคิดว่าจบแล้ว แต่ไม่ถึง1 นาทีต่อมา เสียงเรียกก็ดังขึ้นอีกครั้ง กริ๊งกริ๊ง คราวนี้เขาเห็นกับตาว่าปลั๊กยังคาอยู่ในมือที่สั่นของเขา สายโทรศัพท์ที่ขาดออกจากวงจรแล้ว แต่ตัวเครื่องยังคงดังขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง เหมือนพลังงานที่ขับเคลื่อนมันมาจากที่อื่น ที่ไม่ใช่ไฟฟ้า หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยความกล้าที่ถูกบีบคั้นจากความสงสัย
คุณเป็นใครกันแน่ คุณต้องการอะไรจากผม
เงียบไปครู่หนึ่ง ความเงียบที่หนักอึนและรอคอย ก่อนเสียงผู้หญิงคนนั้นจะตอบกลับมาอย่างช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำ
ฉันอยู่ในห้องที่นายยืนอยู่ตอนนี้
เขาหันขวับมองรอบห้องด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีใครอยู่ มีเพียงเงาของเขาเองสะท้อนในกระจกเล็กในมุมห้อง แต่แล้วในเงาสะท้อนนั้น เขากลับเห็นผู้หญิงผมยาวเปียกชุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา ใบหน้าของเธอถูกบดบังด้วยเส้นผมที่เปียกปอน แต่ร่องรอยของรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ยังคงเห็นได้ชัดเจน เขาหันขวับกลับไปมองที่ด้านหลังทันที ไม่มีใคร ความว่างเปล่า ความดำมืด แต่ความรู้สึกของลมหายใจที่เย็นเยียดเฉียบ ยังคงอยู่ข้างหูเขา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เครื่องเดียว แต่ทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงโทรศัพท์หลายเครื่องดังระงมรอบตัว เสียงที่มาจากกำแพง จากพื้น จากใต้เตียง เขาอุดหูแน่น แต่เสียงกลับดังทะลุเข้ามาในหัว เสียงที่มาพร้อมกับความจริงอันน่ากลัว
นายรับสายของฉันแล้ว การรับสายคือการเชิญ ตอนนี้ฉันกลับมาได้แล้ว
ไฟในห้องกระพริบวูบวาบ เหมือนวงจรไฟฟ้ากำลังถูกรบกวนด้วยพลังงานบางอย่าง ก่อนจะดับลง เงียบสนิท ไม่มีเสียงใด มีเพียงความมืดมิดและสัมผัสเย็นเฉียบที่ไม่อาจมองเห็น สัมผัสที่ค่อยๆรัดรอบตัวเขา เช้าวันต่อมา เจ้าของหอขึ้นมาที่ชั้น3ตามความเคยชิน เขาเห็นประตูห้องที่เปิดแง้มอยู่ เขาค่อยๆมองเข้าไป เขาเห็นโทรศัพท์เก่าถูกยกหูค้างอยู่บนโต๊ะ มีคราบน้ำหยดเต็มพื้น เป็นทางยาวจากโทรศัพท์ไปถึงกลางห้อง และไม่มีร่องรอยของกิติอยู่เลย เธอถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดกับตัวเอง
คนที่ห้ามไม่ให้รับสายตอนเที่ยงคืน ไม่มีใครเคยเชื่อสักคน
เธอเดินไปที่โต๊ะ แล้วค่อยๆหยิบหูโทรศัพท์ที่ค้างอยู่ขึ้นมา แล้วนำมันกลับไปวางบนแท่นอย่างช้าๆ ทันใดนั่นเอง โทรศัพท์มือถือของเจอที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อก็สั่นขึ้นมา หน้าจอโชว์เบอร์ที่ไม่รู้จัก แต่เป็นเบอร์โทรศัพท์บ้านเก่าที่อยู่ในห้องนั้น เธอรู้ว่าใครโทรมา เธอไม่รับสาย แต่กลับกดโทรออกไปที่เบอร์นั้นทันที เจ้าของหอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า
ส่งคนใหม่มาได้แล้ว ห้องมันว่างแล้วนะ
คุณคิดว่าใครคือเจ้าของห้องเช่าที่แท้จริงครับ และใครคือคนที่โทรหากิติ หรือคนที่เคยรับสายไปแล้ว และต้องทำหน้าที่ส่งต่อคำสาปนี้